วัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนครับวันนี้พาลูกค้าทุกท่านครับเข้าไปชมที่ดินที่ต้องการที่จะนำเสนอขายครับ พื้นที่ตำบลหัวว่าอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เป็นที่ดินแปลงเล็กครับเนื้อที่สองร้อยตารางวา แปลงนี้ขายอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น ครับโฉนดคุดแดงนสสี่จอ ที่ของเราจะห่างจากถนนทางหลวง เส้นอำเภอศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมโหสถครับ แยกเข้าไปประมาณสามกิโลเมตรครับตอนนี้ธาราก็มาถึงแปลงที่ต้องการที่จะนำเสนอขายแล้วนะครับแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ ที่ถมไว้แล้วครับแต่ยังไม่เสมอระดับถนนนะครับ ที่ถมไว้แล้ว อ่านี่ฮะจากตรงนี้ไปบ้านดงกระทงยามครับเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งฮะชุมชนใหญ่เลยนะฮะระยะทางประมาณสองกิโลเมตร ถนนเป็นถนนองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีครับเส้นนี้ แล้วก็จากฝั่งนี้ครับออกไปถนนทางหลวงนะครับเส้นศรีมหาโพธิ์ไปศรีมโหสถระยะทางประมาณสามกิโลเมตร นะที่ถมไว้แล้วครับหน้ากว้างประมาณสิบ หน้ากว้างสิบแปดเมตรนะครับหน้ากว้างสิบแปดเมตร นะแปลงด้านหน้าธาราตรงนี้ครับ นะหน้ากว้างสิบแปดเมตร นะท้ายแปลงยี่สิบเอ็ดเมตรนะครับจากจุดที่ธารายืนครับลึกลงไป ประมาณสามสิบแปดเมตรนะฮะอีกด้านหนึ่งสี่สิบแปดเมตรนะท้ายจะเฉียงนิดนึงครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาทครับโฉนดคุดแดงนสสี่จ นะติดถนนองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรี นะเส้นบ้านเกาะสมอไปบ้านดงกระทงยาม นะแปลงนี้เลย ไฟฟ้าน้ำประปายังไม่มีนะครับ การเดินทางครับถ้าลูกค้าเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครธาราเปรียบเทียบจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกิโลเมตร จากตรงนี้ไปโซนสนามบินสุวรรณภูมิครับระยะทางประมาณหนึ่งร้อยหกกิโลเมตร จากตรงนี้ไปบางแสนชลบุรีระยะทางประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรไปตัวอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับระยะทางประมาณเก้ากิโลเมตร ไปตัวจังหวัดปราจีนบุรีครับระยะทางประมาณยี่สิบกิโลเมตร การเดินทางเข้าออกสะดวกครับ นี่บอกมาทำบ้านสวนบ้านพักอาศัยครับแปลงเล็กสองร้อยตารางวาครึ่งไร่ครับ สองงานสองร้อยตารางวาหรือว่าครึ่งไร่ นะท้ายแปลงครับฝั่งนี้ นะหน้ากว้างท้ายแปลงประมาณยี่สิบเอ็ดเมตรแล้วก็ตัดขึ้นไป ส่วนหน้าแปลงหน้ากว้างประมาณสิบแปดเมตร สำหรับลูกค้าที่สนใจครับทำเลแบบนี้พื้นที่ตรงนี้ครับอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี อยู่ใกล้นิคมอุตสาหกรรม สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีครับใกล้นิคมอุตสาหกรรมโรจนะปราจีนบุรี สนใจติดต่อธาราเข้ามาได้เลยครับแปลงนี้สองร้อยตารางวาโฉนดคุดแดงนสสี่จอครับ ราคา ห้าแสนห้าหมื่น บาท ครับวันนี้ธารากลับขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านครับที่ติดตามรับชมช่องธาราสังหาปราจีนเรื่อยมาครับ กราบขอบพระคุณอย่างสูง ธาราขออวยพรให้ลูกค้าทุกท่านครับมีสุขภาพพลานามัยแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยทุกท่านหน้าที่การงานเจริญเติบ หน้าที่การงานเจริญเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ เงินไหลมาเทมา ร่ำรวยมีความสุขทุกท่านโชคดีมีชัยทุกท่านครับวันนี้ธาราสังหาปราจีนครับขอบพระคุณครับ